ข้าวสารน้อยอาตั้งอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ กับพลายอาร์มนะคะ
สารกลางหน้าได้นี่
วันนี้มาทำงานนะคะ มีพี่ๆนักท่องเที่ยวมาเที่ยวปีใหม่เยอะเลย นี่ก็เป็นพิธีลอดท้องช้างนะคะ
ผู้ชายเดินนำให้ครบสามรอบ ถ้าผู้ชายสามรอบก็หยุดเลยเด้อ เอาละ โชคดี โชคดี โชคดี
เฮงๆ ค่ะ
อยู่ดีมีแฮง
เฮงๆ รวยๆ
โชคดีปีใหม่ให้ร่ำให้รวย ร่ำรวยแล้วก็กลับมาหาในเด้อ
ขอบคุณครับ
ยืนถ่ายรูปได้
ถ่ายรูปได้ค่ะ
นั่งง่าย
<laughs> ลอดบ่ล่ะคุณยาย ลอดได้เด้อค่ะ <laughs> วันนี้มาทำงานนะคะ พี่อาร์มนี่จะเป็นช้างแท็กซี่นะคะ ช่วงปีใหม่ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวบ้านช้างด้วยนะคะ แวะมาหาน้องช้าง มาดูความน่ารักของน้องช้างนะคะ มาดูความสามารถ มาดูโชว์พิเศษของน้องช้างได้นะคะ อยู่ที่หมู่บ้านช้างบ้านตากลางนะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้พลายอาร์มด้วยนะคะ